วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้กำหนดเป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เป็นวันสำคัญของคณะลูกเสือแห่งชาติ ตลอดจนประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องจากพระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกล จึงทรงตั้งกองเสือป่า และนำเยาวชนมาฝึกอบรมตามหลักวิชาการทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศ และทรงปลูกฝังให้ประชาชนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ต่อมาจึงได้ทรงตั้งกองลูกเสือ และมีพระราชประสงค์ ให้นำกิจการลูกเสือไปเผยแพร่ตามโรงเรียนต่อไป ข้อมูลประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเสือป่าของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สามารถศึกษาได้ที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ซึ่งได้รวบรวมไว้ในเอกสารกรมราชเลขาธิการ รัชกาลที่ หก และภาพถ่ายชุด หอพระสมุดวชิรญาณ และจัดเก็บรักษาให้เป็นหลักฐานสำคัญของประเทศ เพื่อการค้นคว้าสืบไป
ลดมือลง ทั้งหมดแท็ก ตรง ในลำดับแรก ขอเชิญตัวแทนผู้กำกับมอบพวงมาลัยหน้าพระบรมรูป เชิญครับ
ใจ
วางได้เลยครับ แล้วก็วัทยา
แล้วก็วางครับ ก็มือลงอ่ะไป
ทั้งหมด นั่ง เตรียมตัวถวายราชสดุดี
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทพง พระทรง ศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สม สมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยรา ไม่คลาด เอ่ย
ทั้งหมดสงบนิ่ง ทั้งหมด ยืน สวมหมวก ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์สุรินทร์ประดู่เป็นผู้กล่าวถึงความสำคัญใน พิธีถวายราชสดุดีครับเชิญครับ
พิธีราชสดุดี เนื่องในวันวันคล้ายวันสวรรคตของพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณต่อกิจการด้านการศึกษา เป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย วันวชิราวุธตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครอง การคมนาคม กิจการลูกเสือ และลูกเสือป่า ทั้งยังทรงเป็นกวีเอกที่เก่งกาจในด้านศิลปวัฒนธรรม ในทุกๆปีเหล่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือ เนตรนารีจะจัดพิธี วางพวงมาลา ตลอดจนถวายราชสดุดีเพื่อเป็นการน้อมรับ รำลึกถึง วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย จะเห็นได้ว่าพระราชกรณียกิจ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงริเริ่มและพัฒนา รากฐานที่สำคัญซึ่งนำไปสู่ความเจริญของประเทศชาติ จึงสำคัญอย่างยิ่งที่พวกเราชาวไทย ควรรำลึกถึงวันวชิรวุฒิ เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ สืบต่อไป
ทั้งหมดวันทยาพัก ลดมือลง บริเวณรอบๆนี้เราจะไม่ไปเดินไปทางด้านสนามบาสเกตบอลฝั่งทางด้านโน้นเอาแค่บริเวณที่สนามฟุตบอล แล้วก็ ทางอาคารสองอาคารสามอาคารเจ็ดเราจะไม่ไปฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าหลังอาคารอุบลไปได้ ช่วยกัน บำเพ็ญประโยชน์คือการเก็บขยะง่ายที่สุดเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ย ลูกเสือเราก็อยู่อยู่แล้วดังนั้นเราต้องรักษาความสะอาดของโรงเรียน ให้คนละ สิบชิ้นนะครับ พอสิบชิ้นปุ๊บหาผู้กำกับแล้วก็ผู้กำกับตรวจเสร็จปุ๊บท่านไหนก็ได้นะครับแล้วก็ทิ้งถังขยะพอคุณเสร็จแล้ว ให้ไปล้างมือแล้วก็สามารถขึ้นห้องเรียนได้ครับ ทั้งหมด แพ็คตรง ทั้งหมดแพ็คเลิก ลดมือลงเชิญครับทำตามหน้าที่ครับบริเวณ
ตรงนี้แหละ โอ้ยติดไป
ไปล้างมือไปทิ้งขยะ อ่าไปทิ้งขยะแล้วล้างมือเชิญทิ้งขยะ
เอาไปทิ้งตรงไหน
นี่เก็บมาใหม่ครับโน่นครับถังขยะตรงโน้น เชิญครับ ไปได้ทั้งหมดเลย
โอ้ ซื้อครบสิบชิ้นได้ไหมครับถ้าจะหน่อยว่าครบครบสิบนะ
ไปได้ไปได้อ่ะไป